กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Engine Empire วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ขนาดใหญ่ ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปี 2026 นั่นคือ GWM Tank 500 รถคันนี้สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว ในฐานะยานยนต์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบตัวถังบนเฟรมเข้ากับความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว และในโมเดลล่าสุดนี้ก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดใหญ่ ที่ให้ทั้งความโดดเด่นความสบายระดับพรีเมียม และสมรรถนะที่ทรงพลังรีวิวนี้คือคำตอบของคุณ เริ่มกันที่ภายนอก 2026 Tank 500 สร้างความโดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้าถูกออกแบบมาอย่างทรงพลัง พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ประดับด้วยโครเมียม ซึ่งสะท้อนดีไซน์เอกลักษณ์ของ GWM โคมไฟหน้าเลด Matrix Design เพรียวบางช่วยเพิ่มความทันสมัย และยังมาพร้อมฟังก์ชันปรับตามการขับขี่เพื่อเพิ่มทัศนวิสัย ในเวลากลางคืนฝากระโปรงที่สลักเส้นสายอย่างดุดันและกันชนหน้าที่แข็งแรงตอกย้ำความสง่างามบนท้องถนนอีก ทั้งยังมีแพ็กเกจสีดำที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ ให้ดุดันยิ่งขึ้นมองไปด้านข้างจะเห็นสัดส่วนที่สมดุลซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอยดีไอสบึกบึนและการตกแต่งด้วยโครเมียมเล็กน้อยที่เพิ่มความหรูหรา โดยไม่มากเกินไปด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียมเส้นหนาและกันชนที่แข็งแรงแสดงให้เห็นถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางโดยรวมแล้วดีไซน์ของมันคือการผสมผสานระหว่างนักรบออฟโรดกับรถครอบครัวหรูหราที่ไม่ว่าจอดอยู่ในเมือง หรือวิ่งในป่าก็ดึงดูดทุกสายตาได้อย่างแน่นอน ด้านสมรรถนะ 2026 Tank 500 มา พร้อมกับเครื่องยนต์หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดไฮไลท์คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2 0 ลิตรไฮบริดให้พละกำลังประมาณ 350 แรงม้าทำงาน รวมกับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นชุดขับเคลื่อนนี้ไม่เพียงแค่ ให้สมรรถนะการเร่งที่ทรงพลังแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อเทียบกับ SUV ขนาดใหญ่ทั่วไปสำหรับคนที่ต้องการความแรงมากขึ้นในบางประเทศยังมีเครื่องยนต์เบนซิน V6 Twin Turbo 3.0 ลิตรเสริมด้วยระบบไฮบริดอ่อนให้กำลังสูงสุดเกือบ 400 แรงม้าตัวรถถูกสร้างบนแพลตฟอร์มตัวถังบนเฟรมทำให้มีสมรรถนะออฟโรดที่แท้จริง พร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะ Diff Lock อกลุยได้หลายโหมดภูมิประเทศ และระยะความสูงใต้ท้องรถที่โดดเด่น ถึงแม้จะเป็นรถที่แข็งแกร่งแบบ SUV แท้แต่ก็ไม่ละทิ้งความสบายช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยซับแรงสะเทือนบนทางหลวงพวงมาลัยที่เบา และแม่นยำทำให้ควบคุมง่ายสำหรับรถขนาดใหญ่ และยังมีพลังลากจูงสูงเหมาะกับผู้ที่ต้องการพารถพ่วงเรือหรืออุปกรณ์หนักออกไปผจญภัยได้อย่างมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Tank 500 จะสัมผัสได้ถึงความประทับใจ ไม่แพ้ดีไซน์ ภายนอกภายในถูกออกแบบมาเพื่อท้าชนกับแบรนด์หรูระดับโลกเน้นทั้งความกว้างขวางงานฝีมือ และเทคโนโลยีล้ำสมัยวัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังนุ่มพิเศษ ไม้แท้ และอลูมิเนียมขัดเงาช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราเบาะนั่งคู่หน้ามีขนาดกว้างรองรับสรีระได้ดีมาพร้อมฟังก์ชันปรับอุ่น ปรับระบายอากาศและนวดในขณะที่เบาะแถว 2 ก็มีพื้นที่วางขาเหลือเฟือมอบความสบายสำหรับการเดินทางไกลคอเทคโนโลยีจะต้องชื่นชอบแดชบอร์ดดิจิทัลขนาดใหญ่ที่ผสานจอแสดงผลผู้ขอ ฮับแบบเต็มระบบเข้ากับจอกลางขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้ง Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto และระบบนำทางขั้นสูงระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมมอบเสียงดนตรีคมชัด ในขณะที่ไฟตกแต่งภายในและซันรูฟพาโนรามาช่วยเสริมบรรยากาศหรูหรานอกจากนี้ยังใส่ใจเรื่องการใช้งานจริง ด้วยพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งระบบชาร์จไร้สายและพื้นที่จัดเก็บที่ชาญฉลาดทำให้เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวอย่างแท้จริง ในด้านราคา GWM วางตำแหน่งแทง500 ไว้เป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าเมื่อเทียบกับ SUV หรูเจ้าเก่ารุ่นปี 2026 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นราว 55,000 ถึง 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นท็อปสุดอาจแตะ 70,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งยังต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง Toyota Land Cruiser หรือ Lexus GX อยู่พอสมควรแต่กลับมอบสมดุลระหว่างความสามารถ ในการลุยออฟโรดและความหรูหราได้อย่างใกล้เคียงเมื่อพิจารณาจากอุปกรณ์สมรรถนะ และความสะดวกสบายที่มีให้แล้วปฏิเสธ ไม่ได้เลยว่าแทง500 มอบความคุ้มค่าเกินราคาจริง ๆ สรุปแล้ว 2026 GWM Tank 500 ถือเป็นอีกก้าวที่สำคัญของแบรนด์ผสาน ทั้งความแข็งแกร่งแบบตัวถังบนเฟรมเข้ากับดีไซน์ทันสมัยเครื่องยนต์ ทรงพลังและห้องโดยสารสุดหรูที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดนี้มาพร้อมราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งรายใหญ่สำหรับใครที่มองหา SUV ขนาดใหญ่ที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยในวันหยุดรถคันนี้คือทางเลือกที่ควรจับตามองอย่างยิ่ง